ชาวราศีตุลครับกับเรื่องที่คุณโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะต้องบอกครับว่าชวดาวนะครับ มันมีดวงเกี่ยวกับภารกิจหลายเรื่องนะฮะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ก็ต้องบอกว่ามันดูยุ่งๆนะครับมีอะไรที่ต้องทำต้องเคลียร์ต้องคิดต้องแก้ต้อง จัดการหลายเรื่องนะฮะ มันมีนัยยะอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นไม่ได้ฮะต้องระมัดระวังเรื่องคนนะครับช่วงนี้จะเจอคนกวนประสาทเจอคนพูดไม่เข้าหู ง่ายๆคือเรานึกถึงภาพดาวเกี่ยวกับวาจาคำพูดคำจาการสื่อสารคือดาวพุธ และดาวเกี่ยวกับการสื่อสารต่างๆโคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะ นะครับ คำพูดมันไร้น้ำหนักหรือคำพูดเราไร้น้ำหนักสำหรับคนอื่นที่เขาฟังนะครับ มันไม่ใช่ไม่ดีนะฮะเพียงแต่ว่าบางทีเขาอาจจะยุ่งวุ่นวายอยู่แล้วเราก็ไปคุยเขาก็ลืมจำบ้างไม่จำบ้าง การสื่อสารผิดพลาดนะครับโอเคมาสรุปข้อหนึ่งคือช่วงนี้ ระวังการพูดการจาพยายามต้องมีหลักฐานมีเอกสารมีคนรู้เห็นถูกไหมฮะ ไม่งั้นแล้วเขาจะบอกว่าเราไม่ได้พูดซะหน่อยเลยเนี่ยคือมันจะมีการบิดเรื่องของคำพูดเนาะ หรือยื่นเอกสารบางทีหลุดตกหล่นผิดพลาดนะครับฉะนั้นดาวพุธมันเกี่ยวข้องเรื่องการพูดคิดพูดอ่านเขียน พิมพ์เอกสารนะครับ มันจะมีปัญหา ถ้าเราเตรียมการล่วงหน้าเรารู้ว่าต้องทำอะไรนะฮะมันก็ช่วยได้เยอะนะฮะช่วยเซฟได้เยอะเลย แล้วก็ประการต่อมา ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะครับระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานกับแฟนกับคนใกล้ชิดนะฮะไม่ใช่ทุกคนหรอก เพียงแต่ว่าอารมณ์ไม่ค่อยดีอารมณ์ตัวเรานะ หงุดหงิดง่าย อึดอัด สังเกตไหมช่วงนี้อึดอัดนะ เพราะว่าดาวศุกร์คือดาวประจำตัวของเรานะจริงๆมันมีที่มาที่ไปจากดาวนี่แหละ คือดาวศุกร์คือดาวประจำตัวของเรานะครับ เมื่อไหร่ที่มันโคจร เจอดาวเสาร์นะฮะมันจะมีปัญหาเรื่องของความอึดอัดใจไม่สบายใจเครียดวิตกกังวลนะครับแล้วตอนนี้มันเจอกันอยู่นะฮะ หรือมันจะหายไปสัปดาห์หน้านะครับมันจะหนีขึ้นไปเองนะฮะดาวศุกร์มันจะหนีดาวเสาร์ไปแล้วนะครับมันจะโล่งโปร่งใจมากขึ้นนะครับโอเคฮะ ก็เรียกว่าระมัดระวังนิดนึงนะครับเรื่องของความรักความผูกพันมันจะมีเหตุปัจจัยให้ขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งการเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดแล้วก็ตามเกิดขึ้นได้นะฮะ นี่คือจังหวะดาวสองเรื่องกันนะที่ผมห่วงนะฮะก็คือเรื่องของความรักนะฮะเมื่อสักครู่นี้ที่บอกไปแล้วก็เรื่องการสื่อสารนะฮะ แล้วก็เรื่องดีๆนะครับถ้าจะต้องโฟกัสคือผู้ใหญ่หัวหน้าเมตตานะครับ พอจะ ไหว้วานให้ผู้ใหญ่หัวหน้านะครับผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่นะครับช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาบางอย่างให้ได้นะครับอันนี้ก็ยังเด่นอยู่นะฮะก็ยังดีหน่อยยังมีเรื่องดีๆให้ชื่นใจ แล้วก็ดวงดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ช่วงนี้นะ สุขภาพร่างกายนะฮะมันไม่ค่อยสบายตัวครับบางครั้งจะมันทำท่าจะตัวรุมๆนะครับทำท่าจะเป็นไข้ แล้วก็ เป็นหวัด พูดคุยแล้วเหมือนกับมี ปัญหาเรื่องใครเรื่องหวัดแปลว่าอยู่ใกล้ชิดใครที่เขาป่วยไม่สบายต้องระวังนะฮะช่วงนี้ป่วยไม่สบายตามได้นะฮะ ข้อดีคือยังโอกาสนะครับที่จะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเขาทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษ บางทีจะมีกิจกรรมทำด้วยกัน บางทีเขากำลังลุ้นผลอะไรบางอย่างอยู่โอ้สำเร็จแล้วก็ดีใจด้วย หรือบางทีเขาก็จะมีอะไรที่กำลังโดดเด่นอยู่นะฮะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่เรา คาดหวังนะก็ยังดีดูสังเกตองค์ประกอบ มันเหมือนความสุขมาจากภายนอกเนาะ ลูกหลานได้ข่าวดีมี โอกาสได้ข่าวดีจากนู่นนี่นั่นอะไรของเรานะฮะแต่ตัวเราเองปัญหาอุปสรรคมานะฮะโอเคนะแต่อย่าไปเสียครับมันก็แค่สัปดาห์เดียวเองเนาะ แล้วสัปดาห์หน้าบรรยากาศบางเรื่องมันก็ดีขึ้นนะฮะโอเคครับประการต่อมาพื้นดวงเกี่ยวกับเรื่องของ การติดต่อเจรจาต่อรองนะฮะ การซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกในเรื่องต่างๆนานาสำเร็จนะครับมันก็ดีอย่างนะฮะคืออย่างน้อย ผลสำเร็จในเรื่องสำคัญถือว่าน่าพอใจนะฮะแต่เรื่องจุกจิก คุยกับแฟนแล้วทะเลาะ <laughs> ยกตัวอย่างนะ หรือว่า บางทีมีเหตุให้เรื่องของ การหมุนเงินนะครับช่วงนี้มันมีเงินเข้านะเพื่อนๆครับเพียงแต่ว่ารายจ่ายมันเยอะเหลือเกินนะครับรายจ่ายที่คาดไม่ถึง รายจ่ายที่มองไม่เห็นรายจ่ายปุบปับฉับพลัน ก็เข้ามามันก็นี่แหละทำให้เราห่วงกังวลตรงนี้แหละนะครับก็ต้องระวังเรื่องของรายจ่ายเนาะก่อนซื้อ ก่อนเลือกร้านดูดีๆนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับพื้นดวงมันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้คว้าไว้ครับเผื่อว่าเพื่อนมีคนชักชวนทำนู่นไหมทำนี่ไหมถ้าเราดู เหตุการณ์ต่างๆแล้วน่าทำก็หยิบจับขยับขยายทำได้นะครับแล้วก็ประการต่อมาระวังคน ผู้ใหญ่ที่เรารักเคารพศรัทธาท่านป่วยให้ไม่สบายนะฮะก็คอยดูแลคอยเตือนท่านนิดหนึ่งนะครับ ข้อดีคือปัญหาเรื่องงานจะจบลงนะครับถ้าเพื่อนมีปัญหาเรื่องงานอะไรที่แบบค้างคาคาใจไม่สบายใจอะไรก็ตามในเนี้ยสัปดาห์นี้นะครับงานจบลงได้ด้วยดีนะครับหรือปัญหาที่มันคาราคาซังมันจบลงได้ด้วยดีมันก็สบายใจถึงนี้ได้นะครับ แล้วก็อีกผลที่ผมบอกว่าผู้ใหญ่เมตตาเพื่อนมีอะไรก็ลองปรึกษาหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรารักเคารพศรัทธานะ ก็ตัวนี้นะครับที่มันเด่นนะฮะแล้วก็ ข้อดีอย่างคือหมุนเงินได้นะครับ ได้ซื้อของถูกใจนะครับเงินหมุนติ้วๆเลยนะฮะช่วงนี้ดาวอังคารเงินทอง โคจรอยู่คู่ดาวพระเกตนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นนะฮะสัปดาห์นี้มาทุกอย่างจำเป็นหมดแล้วนะฮะแต่มันก็จริงๆนะครับแต่สุดท้ายก็จะหมุนเงินได้ทันเวลานะครับให้สบายใจที่มันหมุนได้ทันเวลานี่แหละนะครับอย่างน้อยมันก็มีเรื่องชื่นใจบ้างเนาะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งครับมีโอกาสที่ จะมีคนมอบของขวัญของพิเศษหรือว่าพาไปเที่ยวพาไปทานคือมันจะมีลาภนะฮะจะเป็นลาภปากได้ทานของอร่อยหรือมีคนมอบของอะไรที่เราพอใจให้ก็ได้หรือว่าได้ซื้อได้อะไรที่แบบพึงพอใจช่วงนี้มันก็จะมีข่าวดีๆเรื่องของเงินทองในการช็อปแล้วคุ้มค่าอย่างหนึ่งคือมีคนมอบของขวัญของบางอย่างมานะฮะนี่ครับนี่ก็หมดเวลาของเดือนแล้วนะครับ คุยกับผู้ใหญ่สำเร็จก็โอเคนะครับ เลขมงคลครับมีดังนี้ 0 3 9 6 เลขที่ถูกโฉลกคือเลข7สีที่ถูกโฉลกครับมีสีเขียวสีขาวนะฮะสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าสีที่เลี่ยงๆนะฮะคือสีชมพูนะครับวันที่ดีคือ วันจันทร์นะฮะวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์วันที่ติดขัดคือวันพุธนะครับฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้ เคลียร์คลีนห้องครัวให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตากระตุ้นโชคลาภได้ครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ